วันนี้มาปั่น นาดงครับ นาดง ดูดิ หญ้าก็เยอะนะครับ ปั่นก็ ประมาณสองไร่เนาะ ตอก็เยอะ ต้นไม้ก็เยอะ เขาหว่านข้าวไว้เนาะ หว่านข้าวไว้เราก็ต้องมา มาปั่นนะครับผม ผลจะออกมายังไงก็ คอยดูนะครับผม คงต้องวิ่งสองรอบมั้ง เพราะมันรกมาก เนาะ ดูดิ หญ้าเยอะ หญ้าเยอะ แล้วก็ตะปุ่มตะปำ กลัวแต่ตอแล้วครับ กลัวทำให้ ฟันโรตารี่ ฟันจอบหมุนหัก ขนาดเอา เอา เอาลงลึกแล้วนะเนี่ย เอาลงลึกยังปั่นยากเลย ที่บ้าน เขาก็มีงานนะเนี่ย รถแห่ขึ้นบ้านใหม่ นะครับ โอ้เสียงดังตึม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 รถ นกคุ้มอืด นกคุ้มอืดครับ กว่าจะเสร็จคงไม่ได้ไปสนุกกับเขาหรอก ขอบคุณนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมที่ติดตามกัน อากาศก็ร้อนครับ แดด แดดร้อนมากๆเลย โอเคครับ ทำงานก่อน